นี่ครับ
คุณเลี้ยมันเดี๋ยวมันก็เลี้ยเขาฟังดึงเขา
มาดูการ เอาเบ็ด พอดีปลา กินเบ็ดอยู่ มันมองไม่เห็นอะไรตัวนี้ตรงนั้นนะ
ดึงเลยพี่ดึงเลย
พอดีอะ ทันไหม ไม่ทัน
เขาฟังแล้วเขาฟังแล้วพี่
พอดีปลากินเบ็ด
ก็ได้
ชินหลิว ปลากินเบ็ดชินหลิวครับ แล้วมัน หลุดวนไปวนมากำลังตีเบ็ดคล้อง คล้องหาเบ็ด ที่บ่อ
ดีวะ
สงสัยปลาจะตัวใหญ่ครับปลาใหญ่
จระเม็ด
เดี๋ยวคอยดูไซส์ปลาครับ ว่าดึงเบ็ดขนาดนี้ ไซส์ไหน ติดไหม
ติดแล้วพี่
ไม่ติดเหรออ๋อ
ยันน้ำมันขาดเนี่ยแค่พี่จะบอกคันมาด้วยปล่อยแม่งเขาฟังหมด ขาดแก้มึงดึงไปเอ็นท่ากันขาดแก้พี่ กันพี่ปล่อยคันเลียนมาฟังแล้วก็จังดึงเอา
เออเพราะว่ามันจะเข้ามาฝั่งแล้วเนี่ย
ถ้ามึงดึงเย็นอ่ะเย็นมันฆ่ากันมันขาดอยู่แล้ว
มันขาดหรือติ
ขาดไปแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าเอาคันเลยกับผู้มีโอกาสนั่นที่เราเพราะว่าเสียบมันบ่ได้ใส่
ยังมั้ง
ตั้งชุดตั้งยังบ่ได้ได้อยู่เนาะ ขาดแล้ววะ
นิ่งเลย
ครับเลยครับ ที่นั้นแล้วกันแต่ว่าเห็นหน่อยเนาะ เห็นคันนี้เด้ออีกสอง
ของคันอีกก้อนอีกเป็น
คันนี้มันของกันมันบ่ได้ของป่าเนี่ย ของก้อนหินเนี่ยครับผม แต่ว่าป่าก็เลี้ยงรู้สึกดีนะ
อยู่การตีเบ็ดเอาเบ็ด
ขาดตลอดแต่ว่าตะวันขาดแล้วเนาะจมแล้วปวด แต่เกี่ยวติดหลังแล้วของผู้ไข่มันของก้อนหินได้เลยนี่
ไม่รู้ว่าปลายังติดอยู่ไหมครับ
ของกลับขึ้นมาก็ ช้าแล้ว
แต่ว่าถึงปีของเราเราไป ขาดแต่ว่าหัวมันของขาดที่แล้วนะก็จะเอา เบียดคือไม่ค่อยติดเนี่ย รุ่นความนะ
ป่าไปแล้วป่าบ่เหลือแล้ว ถ้าปล่อยมันเลียนบางนึงมือดึงขาไว้มันบ่นี่หรอ
จะดึงไปแล้วบ่
ยังอยู่ไหมพี่น่า
เอาปล่อยไป
น่าจะอยู่เปล่า
อยู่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 
อยู่อยู่ฮะ
อยู่บ่ บัว
ไม่อยู่แล้ว
ดึงไปเลยเขาดึงมันขาดไปเลยดึงเอ็นขาดไปเลยก็ได้
ดึงเงียนขาดตั้งแต่ของกูที่ขาดของ
มันของเบียดข่อยแล้วนะเอ็นข่อยมันน้อยของเจ้ามันดึงขาดอยู่เอ็นเลี้ยวน่ะ
ผมว่าปลามันยังติดอยู่เปล่า
นี่ย่างมึงไปเอารถ เตือนนึงแหม่ย่างไปเอานี่
เออต้องเอาก็ได้สินะ
ต้องเขากระเทียป่ามันอยู่
มึงร่มยางมาเอานี่ ร่มมึงยางมาเอานี่อาชีพโพสคันนี้ให้พ่อ
ย่างลงไปเอารถ
ลงไปเอา อยู่กับสามหัวหัวเป็นว่าบ่ยังดอก มายางมานี่ไอ้
เจ้าหุ่นนี่
ผมไปดูใกล้ๆกันครับเผื่อจะได้เห็น ปลา
โอ้ยมันกำลังเรียนมามึงไปดึงเกี่ยวก้อนไว้มึงนึงแทนที่สิมามันมีจิตได้อยู่ได้ป่ามันไงหรอแม่
ตายไม่ตื่นเหมือน ได้เกียบก็กี่เดือนดึง เดี๋ยวมันจะมาตกอยู่ได้เลยนี่
อยู่ไหมพี่
ตั้งไปตั้งมาแม่งเลย
ไม่อยู่แล้วไปแล้วขาดแล้ว
เรียน
มันถ้ามันปล่อยให้มันวิ่งมาก่อนจะได้
งวกมาทางนี้คันเบียดโป่งโป่งหลด
เออเมื่อกี้มันพุ่งมานี่แล้วนะ
เออ ไปดึงสกัดไว้มันก็ร่วง มันเป็นหินด้วยไอ้ตรงเนี้ย
อะไร
อ๋อช่วงนี้เป็นหินเนอะ
ไอ้แกอันนี้กัน
อันติดหินความหลังเมื่อติดหินนี่มันนี่หรอก
อ๋อตรงนี้ไม่ลึก
หินแม่เนี่ยมันอยู่ดิ
ไม่อยู่แล้ว
เนี่ยเบียดไอ้ปอดของไอ้ครับ
ของเจ้าปอของพญอ้วน เจ้าของพญอ้วนเหรอ
รุดปะ
ลืมไปแล้ว
หลุดไปแล้วครับ
เอาอย่างนี้มันเป็นนอนอย่างวะ
ปลา
เหยียบขี้เดียนดึงล้อมึงกันนะ
เอาไปลูก มันหนาว่าขี่ก็เดียดเลยมาหาอยู่
แสดงว่ากินอะไรฮะ กินไอเดียน
ความคิดถึงได้ดีครับ น้ำจุดหัวปีของเจ้า
จระเม็ดกินไส้เดือน
อืม
ขาดไปเลยซื่อๆนี่แหละ ขาดตับ <laughs> จะได้เม็ดกูขึ้นมากูมาดึงจังน้อยได้เดี๋ยวอยู่นี่ กินกินถือหลังคักจังวะ
ลองใส่เดียนขึ้นแล้วมั้ย
เอาไปฟังบ้างว่าไม่รู้จะจากคนไหน ก็เปิด
ตีไส้เดือนครับ
มีก็เปิดตลอดวะ
จระเม็ดกินไส้เดือน บ่อน้ำก็ ไม่ค่อยลึกครับ ปกติน้ำมันจะเยอะกว่านี้ แต่นี่น้ำมันลง ตีแต่เช้าเลยครับ ตีเหยื่อขนมปัง รอบนี้ตีไส้เดือน อ้าว โอ้โหขึ้นยากนะ
ถ้าเป็นเบ็ดทั้งที่นี่บ่ขาดทั้งที่นี่ มันเอาหลิว ตก
อ๋อ อันนั้นชินหลิว นี่ครับ ตีไส้เดือนไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะครับ ว่าจะได้ไหม ปลาจระเม็ด แต่ไม่ได้ดูตอนเอาขึ้นมาครับ ไม่ทัน อันนี้ที่ใช้ไส้เดือนนะครับ
เดือน
โอ้โห ขอจับปลาแป๊บหนึ่ง
ว่า
สองโลกว่า จระเม็ดใช่ไหม
ไม่
เหยื่อไอเดือนครับ โอ้ยไอเดือนได้ผล เอาไปแช่น้ำไว้ครับ ตั้งแต่เช้า ตอนนี้ประมาณ บ่ายโมง ประมาณสองโลกว่าครับจระเม็ด ไอเดือน มีประสิทธิภาพ เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ หลังจากตีจระเม็ดได้ก็เอาลงต่อครับ ไอเดือน ตีต่อที่เดิม ชอบกินของคาว ไอตัวนั้นก็นอนแช่น้ำอยู่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วครับ เก็บแล้ว กลับแล้วครับ ได้จระเม็ดหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับ จระเม็ดก็ นอนอยู่ข้างล่าง นี่ครับ กลับแล้วครับห้าโมงแล้วครับ เป็นบ่อ บ่อไว้เปิดครับแต่ตอนนี้น้ำแห้งครับ บรรยากาศ ดีครับตอนห้าโมง ข้างโรงเรียนครับ
แล้วเอาถังเอาถังนี้ ตั้งไว้ท้ายรถอืม
รถกระบะครับ
อืม
โอเค ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับผม กลับบ้านแล้วครับ